มาดูกล่องใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับ WLAE นะครับก็มีร่องรอยการซ่อมมาแล้วนะครับ
WLOE.
หลายๆ อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คนเปิดซ่อมก่อนแล้วนะครับส่วนมากเขาจะเปลี่ยน C มานะครับ ส่วนมากเขาจะเปลี่ยน C มาก็เจอหลายใบมากไม่ใช่เฉพาะใบนี้นะครับ เปิดปุ๊บจับเปลี่ยน C เลยนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาการนะครับตามนี้เลยนะครับ อาการตามนี้เลยนะครับ มาดูว่ากล่องใบนี้ยังติดปัญหาอะไรอยู่นะครับ ก็สแกนเข้าไปดูเนาะนะครับ สแกนเข้าไปดู นะครับ ว่าเจอโค้ดอะไรนะครับ ไฟโชว์ดับนะครับ ไฟโชว์ดับกับกล่อง BT50 แล้วก็ Ranger T5 นะครับ เป็น part เดียวกันนะครับ ปัญหาก็ยังอยู่ที่ P0203 นะครับ Injector Circuit Open Cylinder 3 นะครับ ก็แจ้งมาว่าสูบ3มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาทำการซ่อมให้นะ
PO203 injector circuit open cylinder 3.
ครับว่า ซ่อมแล้วจะ เป็นยังไงนะครับ
Repair.
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับซ่อมเสร็จแล้วมา test นะครับ ว่าจะผ่านไหมนะครับ
Test.
เร่ง ไม่มีไฟโชว์นะครับเร่งไม่มีไฟโชว์ไม่มีดับนะครับ ก็อัปเดตเพิ่มเติมก็จะเปลี่ยนตัว C ให้นะครับ จากอันเก่าที่เราเปลี่ยนมาตัวเล็กเนาะส่วนสีน้ำเงินนี่เป็น standard ติดกล่องนะครับ เป็นงานจีนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเปลี่ยนให้เป็นงานไทยนะครับ ความจุจะเท่ากันนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนให้มาเป็นตัวเล็กนะครับ ความจุจะน้อยเนาะนะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็ซ่อมบอร์ดให้แล้วนะครับ ก็ซ่อมให้อย่างถูกวิธีนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดวิธีหรอกแต่มันเล็กไปเนาะนะครับเหมือนคนตัวเล็กแรงน้อยเนาะนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับกับกล่องใบนี้ครับ WLAE นะครับ ปิดจ็อบโดยช่างฝนเองชัดเจนครับ